ก็สวัสดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือโอกาสนะ ถือโอกาสออกมาไถนา พอดีเกี่ยวข้าว 15 แล้วแล้วนะ ฝนก็ตกพอดีพี่น้อง ฝนตกหมู่บ้านก่อนนี่แหละ แห้งๆ เบิ่งดูน้ำเนี่ย น้ำ ใส่รถมาเกี่ยวพี่น้อง มันละมีฮอยรถหลายพี่น้อง เห็นบ่พี่ ฮอยรถเนี่ย ฮอยรถ คันแม่นว่า คันเฮาบ่ไถตอนนี้นะ คันเฮามาไถตอนที่เฮาจะหว่านข้าวปีหน้านี่ มีนานี่ มีนาเมษานี่ โอ้ ไถยากพี่น้อง ดินมันแห้ง ดินมันแห้ง ดินมันแก่นนี่ โอ้ ไถยากเป็นยากแล้วพี่น้อง รถนี่เต้นไป สิ้นล้อหน้านี่ โอ้ย แตกแล้วแตกอีกพุ้นล่ะพี่น้องนี่ ก็เลยพอดีมันมีฝนมา ก็เลยถือโอกาสมา ตันน้ำใส่แล้วก็ไถเลย ไถก็ไถกลบฟางไปในโตเลยพี่น้อง นี่ ไถกลบฟางไปในโตเลย นี่ อันนี้ก็ไถแล้วนะพี่น้อง นี่ พุ้นทางพุ้นก็ไถแล้วกัน นาอยู่นี่ประมาณ 3 ไร่นะ แล้วอยู่ข้างล่างอีก 4 ไร่ ลงไปไถอีกอยู่ ข้างบนนี่เป็นดินเหนียวพี่น้อง ดินเหนียว ไถกลบฟางก็บ่ต้องไถข้างคันนาเด้อพี่น้องเด้อ ข้างคันนาก็บ่ต้องไถ บ่ต้องไถซ้อนเขาออกมา บ่ต้องสอดเงียนนะ บอกง่ายๆไป คันเฮาสอดเงียนเนี่ย เวลาเฮามาไถอีกเทื่อนึงนี่ สอดเงียนหลายๆเทื่อนี่ เฮ็ดให้ข้างคันนามันลึกพี่น้อง เวลาเอารถข้ามคันนาก็อาจจะเอาข้ามยากหรือโอกาสติดหล่มหลาย จัดไปพี่น้อง ถือโอกาสเนาะ มึงตกมาก็มีน้ำ ก็ถือโอกาสไถเลย หาโอกาส ถือโอกาสซะ นี่เป็นไดไถกลบฟางนี่ โอ้ เน่าดีเป็นดีเลยพี่น้องบัดนี้ ไป ปุ๋ยชั้นดี ไป จวดพี่น้อง ได้หลายอย่าง เขา กข ก็บ่ทันเกี่ยวดอก เขา กข 6 นะ ตอนนี้ไถนาก่อน